สวัสดีปีใหม่พี่น้องคนตาบอดและพี่น้องคนไทยทั่วประเทศครับ ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผมเอกมลแพทยานันท์ในนามนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย และกรรมการบริหารทุกคน ขอส่งความสุข ความปรารถนาดี และคำขอบคุณจากใจไปยังทุกท่านครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่เราต้องเผชิญกับทั้งความท้าทาย และเรื่องราวที่น่าจดจำ หลายครั้งเราต้องการกำลังใจ แต่สิ่งที่ทำให้สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆมาได้ ก็คือแรงสนับสนุนจากทุกท่าน ความเมตตาและน้ำใจของทุกท่าน สามารถสร้างโอกาสและเปลี่ยนชีวิตของคนตาบอดได้ ผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่ได้สนับสนุนสมาคม ไม่ว่าจะเป็นความช่วยเหลือที่ส่งมอบให้กับคนตาบอดที่เผชิญภาวะวิกฤตหรือภัยพิบัติต่างๆ ตลอดจนการสนับสนุนโครงการของสมาคม ทั้งที่ดำเนินงานไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกำลังดำเนินต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เกี่ยวข้องกับทั้งการศึกษาการประกอบอาชีพ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนตาบอด ปีใหม่นี้ตามปฏิทินจีนถือเป็นปีงูเล็ก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเฉลียวฉลาด ความคล่องตัว และความอดทน ผมขอส่งพลังบวกนี้ไปยังทุกท่าน ขอให้ทุกท่านก้าวสู่ปีใหม่ด้วยความชาญฉลาด การปรับตัว ความยืดหยุ่น และพลังใจที่เข้มแข็ง สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้พี่น้องคนตาบอด และคนไทยทั้งประเทศ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ประสบความสุข ความสำเร็จ มีชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ผมขอให้ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งโอกาส เป็นปีแห่งความเจริญรุ่งเรือง และความอบอุ่นใจของทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ครับ